ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเสริมบุญบารมีให้ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ
นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho buddhmona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhmona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhmona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhmona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhmona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ ง สีวลี จะ มหาเถรัง ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, Dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.